สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับ โกออน อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันที่อากาศสบายๆแบบนี้นะคะ วันนี้เนี่ยนะคะอากาศดีมากเลยนะคะ เหมาะกับการที่เราจะมาแนะนำนะคะ ปั๊มหอยโข่ง KTM นะคะถึง สาม รุ่นด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมของเราเลยนะคะ มานะคะ ในรุ่นแรกนะคะ เป็นปั๊มหอยโข่งนะคะ หนึ่ง นิ้วนะคะ ศูนย์จุดห้า แรงค่ะ กับรุ่น KTM หนึ่งสามศูนย์ ค่ะ ถัดมานะคะรุ่นที่สองนะคะ ก็คือปั๊มหอยโข่ง หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง แรงนะคะ กับ KTM หนึ่งห้าแปด ค่ะ แล้วก็ตัวที่สามนะคะ พี่บิ๊กตอนนี้ใหญ่สุดเลยนะคะ ก็คือปั๊มหอยโข่ง สอง นิ้ว สอง แรงค่ะ กับรุ่น KTM ยี่สิบทับสี่ร้อย ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าปั๊มนะคะของ KTM ในแต่ละรุ่นเนี่ยแตกต่างนะคะ กับปั๊มตามท้องตลาดยังไงบ้างนะคะ พบกับช่างไม้ค่ะ ช่างไม้เชิญเลยค่ะ โอ้ยได้รับเกียรติจากช่างไม้อีกครั้งหนึ่งเลยนะคะเนี่ยอ่าโอเคค่ะ ช่างไม้คะในตรงนี้เนี่ยปั๊มในส่วนของ KTM ของเราเนี่ยนะคะ มันแตกต่างจากปั๊มตามท้องตลาดยังไงบ้างอะคะช่าง
อ่าครับผมอ่า
อืม
ตัวปั๊มของตัวนี้นะฮะของ KTM นะฮะตัวเสื้อจะเป็นเหล็กหล่อครับแล้วมีครีบระบายความร้อนยิ่ง
ค่ะ อืม อ๋อตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงคีบเหลืองๆนี่เนาะ
ใช่ครับผม ครีบเหลืองๆครับยิ่งยิ่งมีเยอะยิ่งระบายความร้อนได้ดีขึ้น
ค่ะ โอ้
ครับผมแล้วก็เราไอ้ใบพัดของเราเนี่ยจะเป็นไอ้ทองเหลืองอ่านะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมมันดียังไงคะช่าง
อ่าก็จะทนต่อไอ้พวกกรดพวกน้ำที่น้ำเสียอะไรพวกนี้ได้ดีกว่า
อ๋อ ค่ะ น้ำเสียต่างๆ
ใช่ฮะ
ค่ะ
แล้วก็มอเตอร์เนี่ยจะเป็นทองแดงทองแดงร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อืม อืมค่ะ
ครับผม ยิ่งทำให้ไอซึ่งทำให้ไอกระแสแรงม้าเนี่ยออกได้ดีขึ้น
อืมค่ะ
อ่ากำกำลังแรงม้าเนี่ย
ก็คือใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ครับผมแรงม้าจะได้เต็มขึ้นครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ่ามีชุดป้องกันไอ้มอเตอร์ร้อนจัดนะฮะ
อืมค่ะ
พวกคาปาครับผมแล้วก็สีเนี่ยทำมาป้องกันสนิมโดยเฉพาะนะฮะ
ค่ะ อืม
คือคือสีที่หนาขึ้นนะฮะ
อ๋อสีหนาขึ้น
ประมาณ
เพราะนั้นก็คือเรื่องสนงสนิมอะไรต่างๆ ที่จะมากัดก่อนเนี่ย
ครับผม
ก็จะเป็นไปได้ยากขึ้นนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ โอ้ ดีมากเลยค่ะ ในส่วนของสายไฟนี่ อันนี้ตามปกติเราเห็นตามท้องตลาดเนี่ย ตัวสายไฟอะไรต่างๆ มันไม่ได้มีปลั๊กอย่างนี้มาให้เลยนะคะ ช่าง
ครับผมอ่าโดยตามตามตามหลักนะครับ ถ้าจะเป็นหัวปลั๊กแบบนี้จะเป็นหัวปลั๊กที่ดีครับ
ค่ะ
ก็คือมันมีพวกอุปกรณ์เขาเรียกว่ากันกระแสไฟรั่วได้ดีกว่า
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับผม
ก็คือเรียกว่าใช้งานก็คือปลอดภัย
ปลอดภัยกว่าครับ
อืม ค่ะ โอ้ ดีมากเลยค่ะช่าง
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปชมนะคะ การใช้งานของตัวปั๊มหอยโข่ง KTM กันเลยดีกว่าไหมคะ
ดีครับผม
โอเค ไปเลยค่ะ
ไปเลย
ปั๊มหอยโข่ง KTM มอเตอร์ทองแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แรงเต็มกำลัง น้ำออกเยอะออกเต็ม ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ปั๊มหอยโข่งของ KTM เรานะคะ เพื่อนๆเนี่ยถ้าเกิดว่าสนใจสามารถนะคะที่จะติดต่อนะคะ inbox ผ่านเข้ามาที่ทางเว็บไซต์ของบริษัทนะคะ หรือผ่านทางเพจ Facebook ต่างๆของบริษัทได้ค่ะ ซึ่งบริษัทก็ยังมีช่องทางอื่นๆอีกนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็คือตัวแทนจำหน่ายนะคะของบริษัททั่วประเทศ รวมไปจนถึง Lazada Shopee นะคะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเลือกซื้อเนี่ยได้อย่างสะดวกมากเลยค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ KTM ยังมีปั๊มหอยโข่งอีกหลายรุ่นเลยนะคะ ที่ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเลือกช็อปเลือกชมกันได้นะคะ อีกมากมายหลายรุ่นเลยค่ะ เพื่อนๆนะคะสามารถสอบถามผ่านนะคะ นี่ทางช่องทางการติดต่อข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ เราก็พบกันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ Go on ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ